ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ออกไป อืมเล่นได้เลย เสร็จแล้วไหม
วันนี้เราจะมาเทสเกมกันนะทุกคน อืม อืม ขออนุญาตเอาโหมด ขออนุญาตเอาโหมดสี่สี่นะทุกคน อ๋อ โหมดอะไรดีนะทุกคน ขอโหมดโซนฟรีสไตล์นะทุกคน เพราะเราถนัดโซนฟรีสไตล์ เกมอยู่ทำไม มาด้วยเปล่า ตอนนี้แคปเกมอยู่ ก็เออทุกคนน่าจะรู้จักคนนี้แล้วแหละ <laughs> ไม่รู้จักแล้วนะ แล้วก็ประมาณนั้นนะทุกคน แต่ต่อไปเราจะเอาแบบ มันไม่ใช่แล้ว ตอนนี้หน้ามันมาก อะไร
อืม
<laughs> ไม่รู้แล้ว อันนี้เคยดูแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน มา น่าจะแหลกนะทุกคน ทุกคนเราปิดกล้องก่อนนะทุกคน เราปิดกล้องนะ ไม่ต้องตกใจไปทุกคน อันนี้คือรหัสป้าเราเอง ครูเรา เว้ยรหัสแหลก แป๊บนึงนะทุกคน รอรอรหัสหายแหลกก่อน โอเคมา เราอาจจะยิงไม่โดนหัวนะเพราะมันแหลก อันนี้ไง
มีเปิดกล้องเลย
ไม่อยากเปิดกล้อง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเขาคิดว่าใครจะเล่น
ไม่มันบังกล้องนะ
อืม
มันชอบบังกล้อง
เดี๋ยวคนอื่นเขาคิดว่ากูแอนเล่น ใช่ไหมเต้
ก็เราอัดหัว สายอัดหัวก็ไม่อะไรหรอกนะ
ออกออกมาหน่อยจะไปเล่นด้วย
โอเคเดี๋ยวเราเชิญอาร์ตี้เล่นก่อน เอาป๊อกเก็ตหายไปไหนอะ
อันนี้เราเคยแคสแล้วทุกคนคงจะรู้
อ่ะเดี๋ยวเราเชิญคนที่เคสให้ดูแล้วกันทุกคน เอ็งก็เคยเป็นแบบนี้ใช่ป่ะป้าแอดทำให้เข้าร้านป้าเขาได้
อืม เข้าได้สบายใจเฉิบ
โอ้ตาย ไหนวะไม่
แป๊บนึง
ก็ไม่ต้องตกใจแล้วทุกคนเพราะว่า เอ่อ นี่ทุกคน เนี่ยทุกคนน่าจะรู้จักคนนี้แล้วแหละ
คนดัง
น่าจะรู้จักกันแล้ว ดูก่อนบิริซึมึง เล่นเล่นทั่วไปนะ เล่นทั่วไปไปหาเพชรเปล่าเดี๋ยวพาไปหาเพชร
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ก็บีบี
เดี๋ยวขอให้ทุกคนดูชุดก่อนนะครับนั่นมัน
อ่ะเดี๋ยวทุกคนดูชุดเรานะ นี่ทุกคนถ้าอันนี้ก็เป็นอันนี้ อันสองก็เป็นอันนี้ก็เท่นะทุกคน เราก็ไม่รู้ทำไมเรามีแบบนี้ได้ ก็ขอขอบคุณคนที่เติมให้ด้วยละกัน
นี่ดูชุดตัวละครด้วยพี่พี่เอามือไปบังกล้องเดี๋ยวจะไม่เห็น
ไอ้ชุดเล่นๆอืม
เฮ้ย
ก็คือแบบของเยอะเกินอะ
ทุกคนมีละอีกรหัสหนึ่งแต่ว่าเป็นรหัสน้องไม่รู้เล่นได้หรือเปล่านะ
ใช่ทุกคน แต่ว่าตอนนี้เราขี้เกียจรีวิวชุดและชุดอย่างเยอะอะ เนี่ยชุดอย่างเยอะเลยนี่ตรงนี่ทรงผมนี่ก็มี อ่าทุกคนเราขอเปลี่ยนชุดเดิมก่อนนะทุกคน เพราะว่าตอนนี้เราจะรีบเล่นแล้วก็ต้องไปดูกันบ้านแล้ว นะทุกคน ทุกคนรู้จัก รู้จักคนคนชื่อบิ๊กบอสไหมทุกคน เขาก็เก่งนะทุกคน อ่าแล้วพี่บิ๊กบอสเล่นเล่นในนี้ปะ
เล่นแต่ว่า
แค่เกม
ตอนนั้นแบบพอเลิกเล่นแล้วรู้สึกไอเนี่ย อะไรไม่รู้
เฮ้ยรับดิ โอเคทุกคนเราจะชวนอาร์ตี้เล่นโอ้โหต้าไก่อะต้าไก่อะอาดูต้าดิตาติเอาปือ ห้ามแฮกรหัสเรานะเราไม่อยากให้แฮก
ไม่แฮกอะ
มันแฮกกันไม่เป็นด้วย
เดี๋ยวคือ
ทุกคนถ้าใครแฮกนะเราขอให้ตกนรกขี้หมาไปเลยเด้อ
ใครใครแฮกได้บอกว่าเลยสุดยอด
เอาอีก
เอาเข้าทีมเลย ใครแฮกได้เอาเข้าแคน
บีบีอย่าเพิ่ง เนี่ยทุกคนฮะบอดใส่ก๊อตจิปะค่ะ เฮ้ย
ได้เงินมายี่สิบ
โอ้จน
อืม
อ้าอย่าบอดจะแย่งฉัน
แย่งเลยแย่งเลย
โอ้ยอะ
เย่ กันอยู่
ไว้ได้ห้าเพชรไว้ไว้ไว้
ฮะ ห้าเพชรเลยเหรอ
เออ หนูแค่เกมกับอาตีเกมกับอาตี โอ้บอดบอดมีเลื่อนขั้นด้วย
อันนี้ถ้าอันนี้เต้นก่อน ดูดูดู
เต้นไม่ทันหรอกเต้นไม่ทันหรอก ไก่
ไก่
อ๋อ
ถ้าถ้าเทพถ้าคุณเทพ
อะไร อันนั้นมันของฟรี
ของไม่ฟรี
ฟรี มันให้ใช้เฉยๆ
ซื้อมาในราคาร้อยเพชร
ป้อน ไม่ต้อง
ลงเลยลงเลยลงเลย
ไปนะ
จะพาเธอไปดูปลากาตัวลำแล้วดูของโลกขี่เลยเลยลำต้องอยากแดดท้องต้อง สู้แดดมันแรงแรงเธออย่าลืมทาครีมกันแดด เจอแมงกะบุนก็อยากจะเดินเข้าไปแย่ ระวังด้วยนะฝั่งนู้นมีคนเยอะมาก เมื่อกี้เห็นอยู่
เออดิเชี่ยเจอคนโหด
ฮะ
เจอคนโหด
ใครอะ
เชี่ยเหมือนอายุเคเลย มีหมวก F ด้วย สี่ขั้นสูงหมวก F อะ ไม่ต้องมาต้องมาไม่ต้องมาอาร์ตี้มาจะจะมาทำไม
จะลงตรงนี้ปืนเยอะ
ไม่เอา เอาอีกแล้ว
ลงมาก็จะปืนเลยไอ้ปืน
อุ้ยเจอหมวกสามเฮ้ยเจอเจอสองควง
ได้กลด้วยได้ อันนี้ปืนอะไรอ่ะ
นะ
เนี่ย
หนูว่า เอ็ม พี สี่ศูนย์
อ๋อ ชอบเล่นมาก เจอซองควง ไม่ฉันจะต้องใช้ปืน
มีคนถามว่า อะไรวะ
ใครอยากเล่นด้วยก็ทักมานะ
โอ้โห คนดูไม่มีสักกับคนวิ่งหนึ่งคนแล้วอ่ะ
ใครอยากเล่นด้วยทักมานะ
ใช่ ใครอยากเล่นด้วยก็ทักมาละกัน เอ้เคยโดนแฮ็กรหัสปะวะ
สำหรับ ไม่เคย มีแต่
ไอ้คิว
มีแต่แบนคนอื่นอะ
ใครวะ
ใครก็ได้ที่ใครยิงหัวแบนรหัสนั้นอะ
อุ้ยกดไลค์หนึ่งคนเฉยเลยโอ้มีแค่หนึ่งคนเหรอ
ใครจะเล่นทักมานะครับ
ใช่
บอก ยูไอ
เอ็งยิงคนไปเลย
โอ้คน
ขี้เกียจขี้เกียจยิง เป็นบอทด้วยนั่นน่ะ
หัวแตก
มั่วอัดตัว
อัดหัว
อัดตัวเห็นสังหาร เดี๋ยวมั่ว คนเนี่ย คนนี้ขี้โกง
ไม่ได้ขี้โกง หัวเต็มเต็ม ไม่ได้เกลือ ไม่มีของเกลือ แต่ของแร
ทุกคน ทุกคนเคยเจอแบบพวกแอคอะไรแบบนี้ไหม น่าจะเจอกันแล้วแหละ
อาเบอรี่อัพกันไซ
เดี๋ยวเราจะลงไฮไลท์นะทุกคน ลงไฮไลท์
จึ๊บ
จะลงมาทำไมเนี่ย ไม่เข้าใจ
มาหารถขับ
ไม่อะ
เดี๋ยวนะ ก่อนที่จะหารถหาคนก่อน โอ้ เสียดายกระสุน
อะไร บีบียังไม่ได้ลาดเองเลย ศัตรูมันลาด บีบีได้แค่หนึ่งตัวเองเนี่ย
ฆ่าได้หนึ่งตัวเหมือนกัน
บีบีบินมา
ต้องไปหากระสุนนี่แล้ว
บีบีไม่ได้ลาดเองนะ มันอัดตัวตายเอง
โอ้ย
ฮะ อะไรนะ อะไรวะ
ใครอยากเล่นทักมานะครับ
ไม่ต้องเล่นเถอะ ไม่ต้องเล่น ไม่ต้องเล่น
เฮ้ย เดี๋ยวเขาก็ไม่ดูหรอก
มันไม่มีคนดูอยู่แล้วเว้ย
มามาขึ้นรถมา
มา ไม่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 เป็นไรไม่เป็นไร อ่าใคร
มี skin ด้วยนะ
ใครอยาก ใคร ไหนรถอะไร ดูดิ
รถนี้ ใครอยากเล่นทักมานะครับ
ไม่มีคนดูแล้วมึงจะบอกใครวะเนี่ย เอิ่ม วันนี้คลิปยาวนะคะ วันนี้คลิปยาว วันนี้คลิปยาว
โอ้ยไม่มีกระสุนปืนระเบิดให้เลย
บีบีมีหนึ่งอันอะ
เอามา
อืมบีบีอ่ะขอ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 ตัวนี้ ขอตัวนี้
บีบี ตายยัง
มาแล้ว
ไหนไหนกระสุนปืนระเบิดอะ
ถ้าคลิปกันแดงอยู่ในศพเนี้ย
ไหนกระสุนปืน
นี่อยู่ในศพเนี้ยมาเอาดิ
มีกระสุนระเบิดปะ
มี
ไหนอะ
เอาไปไหนวะ
ทิ้งไว้ไหนอะ
เอามาอยู่บีบี เดี๋ยวทิ้งก่อน มา มาเอามา เดี๋ยวทิ้งให้
ทิ้งมา
เฮ้ย ผิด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  เอา เอา
แล้วเปิดตรงไหนวะ
แตกหมด เอ็งเล่นสไนเหรอ
อืม โอ้กระสุนปืนระเบิดก็ยิ่งหายากอยู่
บีบีก็ไม่มีนะ เมื่อกี้ทิ้งไปเองเองแล้วอะ
ซื้อฟาร์มเก็บฟาร์มฟาร์ม
มีคนบอกว่า เติมให้หน่อย บ้าหรือเปล่า ไม่เติมหรอก
ไม่เติมนะครับเราไม่เติมให้
โอ้มันไม่ได้รวย ถามถามถามคนนี้ดิ เราป้าเราเติมให้วันเกิดถามดิ
ใช่
เราไม่ได้รวยเลย จริง เติมอีกร้อยบาทไม่ได้รวยเลย จริงจริง จริงไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวนะอยู่นิ่งๆ ฮะ
ค่ะ ฟาร์มของ
มันโดนโดนกระสุนระเบิดไปเต็มเต็มเน้นเน้น
โอ้ไม่มีอะไรเลย อย่าตามมาดิ
เดี๋ยวได้ยินเสียงรถ
อย่าตามมาดิ เอาดีเจก่อนดีกว่าเจ็บ มาทำไมอย่ามา
ขอใช้ด้วย
เมื่อเลือดเองยังไม่ได้ลดเลย
ได้ยินเสียงรถปะ ระวังระวัง ฝั่งนู้นมีคน รถมา
คนอ่ะ อันนี้คนจริงแหละ ดูออก นี่คนจริง นี่คนจริง
อุ้ยบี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 
อยู่ไหน หลัง
โดนเล่นซ้ายขวาเลยเนี่ย
ไหวเปล่า
เนี่ยโอ้ยบีบีมันอ้อมเร็วเร็วเร็วชุบชุบชุบเร็วบีบีอุ้ยเฉียวหัวนิดเดียวเองไม่มันมันมัน
เข้ามาเข้ามา
มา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 เฮ้ยมันยิงไม่ให้ตั้งตัวเลยด้านหลังอะ
เก็บหมด
โอ้โหมันมาเป็นทีมเลยนี่นาอยู่ฝั่งนี้ยิงใหญ่ยึงโอ้โห
โอ้ดูดิมันอยู่ตรงศพอ่ะ
มันมีสองคนเลยจะ
เอ้ยโปเป็นเนี่ยตอนแรกไปยิงมันล้มแล้วมันล้มกันแล้ว
เออ ไอไอตัวนั้นอ่ะเชื่อไหมอาติพี่อ่ะยิงมันใช่ปะ
ห้าตัว
ขนาดใช้สไนมันยังไม่ตายโป
เจอโปทุกคน
อืมไม่เคยเจอโปเลยเจอแต่โปแฮกให้ตาย
อยาก อยาก อยากหนึ่งหนึ่งอยากหนึ่งหนึ่งอยากหนึ่งหนึ่ง
อยากหนึ่งหนึ่งก็เติมเองซะ
เพื่อนงงมึงกดทำไมวะมึงกดทำเพื่อมันแล้วเดินมา
นี่นะครับเดี๋ยวเราต้องถ้าวันนี้เราต้องชนะให้ได้ใช่ไหม
เฮ้ยมีคนมาหนึ่งคนแล้วสวัสดีคนดูด้วยนะคะ
เดี๋ยวใครอยากเล่นก็พิมพ์มานะครับ
ใช่ครับแล้วขยักขยักก็
พิมพ์มาให้ส่ง ยู ไอ ดี มาด้วยนะครับ
เชย
เฮ้ย
เฮ้ยมีคนมา
ไปดีกว่า
ของหมดแล้ว
ของยังไม่หมดของยังไม่หมดได้เพชรมาหนึ่งเพชร
เย้ได้ห้าเพชร
ดวงดีจัง
ได้หนึ่งเพชรอีก
โอ้ย
แดกแรงแรงแอ็กหน่อยละกันแอ็กหน่อยละกัน
ไปตรงนู้นดีกว่าไปตรงนู้นดีกว่าไปตรงนู้นดีกว่าไปตรงนู้นดี
เออขอโทษที่แอคด้วยนะคะอืมแค่แอคตัวเองเฉยๆฮะแค่อยากรู้ว่าหล่อหรือเปล่าหล่อพอหรือเปล่าที่จะให้คนดูมาดูกันล้านคน ไม่มีหรอก
คืออันนี้เราเล่นนานแล้ว
แดกกันนะ
คราวก่อนที่ผมลงผมลงในเครื่องสายแต่คราวนี้ผมเอาโทรศัพท์ผมมา
เอ้าเอ็งลงเครื่องครูแอล
อืมคราวก่อนบีบีลงมา
ตอนนั้นเหรอ ไม่ลง
ลงมา
ไม่ลง
ไม่
ไม่ลงบอก
โดนยำตายแน่เลย
อย่าตามมาดิพี่จะเอาคิวอ่ะเอ็งอ่ะชอบล้าคิวอยู่ด้วย อย่าละดิ
อือหือ
อยากลงคนตึงๆอ่ะทุกคนเราได้ลงไฮไลท์ได้ เริ่มจากไอตัวนี้ก่อนเลยเอ้า มันลงล่างอีก ชิปแล้ว
เฮ้ย ฝั่งนู้นก็เอา
เอาตายหมดเลย
โอ้โห ไม่น่าลงเมืองนี้เลยคนเยอะเกิน
แล้วบีบีบอกให้เองลงมาไหม บีบีไม่ได้บอกให้เองลงมาอุ้ยตายโทรศัพท์ บีบีจะซื้อของด้วยเยอะ
มีเพชรอยู่กี่เพชรห้าห้าเพชรโอ้โห
ห้าสิบอุ้ย ไม่ใช่ห้าสิบยี่สิบ
ปั๊ม ไหนโอ้โว้ย
ไปซื้อกล่องอะไรก็ได้หนึ่งกล่อง สิบห้าบาทและ และ และ
นี่มียี่สิบหกเพชรนะครับ
นี่ว้าวกล่องเฮ้ยกล่องอันนี้คนนิยมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่กล่องรองเท้า ขอสุ่มได้ขอสุ่มได้ขอร้องขอร้อง
เปิด
ถ้าบีบีสุ่มได้นะบีบีจะเติมให้เองล้านเพชรเลย
ขอบคุณ
ขอร้องถ้าไม่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เติมให้อาร์ตี้
เย้ได้เพชรมาสามเพชรด้วย
โอ้โหเกลือมากเลยอยากจะเป็นลมจริงๆได้รองเท้าผู้หญิง
ได้อะไรมา เพชรเหลือกี่เพชร
สองเพชร
คักคักคึกคัก
โอ้สันนี้สิบแล้ว
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
แดกแรงแรงตะดุงดังดิงดุงดังดิงดุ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 ง
ตรงไหนที่บีบีเปิดอ่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บให้ครบสามสิบเพชร
เพื่อ
ดีไหมนะ
เพื่อ เพื่อ
เราเปิดกล่องไปแล้ว
เพื่ออะไร
เราหากล่องสุ่มเปิดดีกว่า
น่าเบื่อทุกคน น่าเบื่อมากค่ะ เด็กแล้ว สิไปไป ซุป มา สุกะสุกะสักปี เย่ได้แล้ว
เชื่อเป็นปีไหม
ปุกกะปิงมุกกะโก
เมื่อกี้บีบีกดตรงไหนมันถึงจะมี
ร้านค้าไงกล่องกดกล่อง แล้วก็นิยมเล่น
อย่าเพิ่ง
เล่
อย่าไม่
อะไร
เลือกเอง อย่าเพิ่ง
อะไร
จะเลือกเอง
ไม่
ไม่บีบีจะเอากล่องของเขาไม่
เดี๋ยวทำให้มันเด้งออกแล้ว
ไม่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  อย่าหาก่อนนะมันนี้อะไรอยู่
อ่าได้นะ บีไม่เล่นละออกดีกว่า ไปเล่นกับเพื่อนดีกว่าเป็นหนึ่งหนึ่งแล้วมี มีวาลูกี่อันวะ เอ่อ อ๋อเพื่อนสร้างห้องพอดีเลยขอเข้า เข้าหน่อยคะสร้างห้องอ่ะ ได้ โอเคสวย
เปิดกล่อง
พี่ซัน พี่ซัน เอาออกทำไมวะ พี่ซัน ลบเพื่อนแม่งขี้เกียจเล่นแม่งด้วย แม่ง ลบเพื่อนแม่งอะ
ใคร ลบใครอ่ะ ต่อย
ทุกคน
ไหนไหนไหน เฮ้ย
ซื้อเราจะซื้อแบบ ทำไมเราต้องซื้อเหรอก็ ก็อยากได้อยากได้ชุด อยากได้ชุดนี้ ใครถ้าใครดวงดีก็บอกนะเพราะว่าอยากได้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  ส้ม มา ทอง มาโอ้ยเกลือแท้ แตก แตก โอ้ แตก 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 โอ้ยเกลือ ลบเพื่อนละ
ลบใคร
เดี๋ยวก็รู้ เข้าไปดูดิ เอ็งเข้าไปดูดิจะรู้ว่าบีบีลบใคร เอ็งก็ดูดิว่าบีบีลบใคร
รู้แล้วว่าบีบีลบใคร
หรือไม่ได้ลบเองลบเพื่อน นี่บีบีลบเพื่อนคนนี้ เดี๋ยว แม่ไอตัวเนี้ยโปรด้วย ก็ตอนแรกคิดว่าไม่โปร ตอนแรกคิดว่าไม่โปรเนี่ยไอดีเนี้ย อะโด นี่ มันโปรด้วย มันโปร
อืม
โอ้
บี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 ออกจากเกมแล้วเหรอ เนี่ยไม่ ไม่ไหนเลย
ก็ออกเกมแล้วไง
ออกจากเกมอะไร
อะไรออกละอ่ะเองดู นี่ออกแล้ว
รู้แล้วว่าออกแต่ทำไมไม่มีชื่อ
ไม่มีได้ไง
ไม่มี
ทุกคนเราไปก่อนนะทุกคนบายบายเอาคนดูพูดงี้
ไม่ บีบี
ไปก่อนนะทุกคน ไปก่อนนะทุกคน